ต่อมานะคะเป็นแบบฝึกหัดแล้วนะจำให้ดีนะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะ โครงสร้างของเรานะคะ present simple นะ subject บวก verb ช่องที่ หนึ่ง ประธาน หนึ่ง คน หนึ่ง สิ่ง he she it ต้องตามด้วย verb เติม s หรือ es แบบนี้ โอเคนะ เขามีประโยคตัวอย่างมาให้อ่ะเราลองดูประโยคตัวอย่างเขาก่อนเด้อ โอเค การดา speaks German very well ค่ะ การดาเป็นผู้หญิงคนเดียวถูกปะคะ ชื่อผู้หญิงคนเดียวเนาะเป็น s การดาชื่อผู้หญิงต้องเป็น she อันนี้ประธานเป็น subject เออประธานเป็นคำว่า she ละ verb ตามมาคือคำว่า speak เติม s ถูกแล้ว he she it verb ตามมาเติม s คำว่า speak อ่ะ ขอตัด speak ทิ้ง จึ๊บๆนะ เรามาดูคำแปลข้างบนข้างบนในกรอบก่อนนะคะ คำแรกค่ะออกเสียงว่า cause cause หนูเขียนไปนะ cause แปลว่าก่อให้เกิด cause แปลว่าก่อให้เกิด โอเค โตแล้วไม่เอาคำว่า cause อย่างเดียวแล้ว โอเค ชี้มา cause มีความหมายเท่ากับคำว่า lead to ค่ะ cause เท่ากับ lead to L E A D lead to ต่อมา cause ยังเท่ากับคำว่า result in result in ผลลัพธ์อะ result in สุดท้าย cause ยังเท่ากับคำว่า bring about ด้วย โอเค ท่องพร้อมพี่นุ่นนะ one two three cause lead to result in bring about ทั้งหมดนี้แปลว่าก่อให้เกิด ต่อมาคำว่า connect พี่นุ่นว่าเด็กๆคงได้ เชื่อมต่อใช่ปะ connect Wi-Fi แปลว่าเชื่อมต่อ ต่อมา drinks เราแปลได้เนาะ drink แปลว่าดื่มนะคะ live แปลว่าอาศัย speak อ่ะไม่ใช่ขอโทษค่ะ open แปลว่าเปิดเนาะ speak ใช้ไปแล้วแปลว่าพูดสุดท้าย take ค่ะ อ่า take ค่ะ ขอให้ดอกไว้ อ่า take มีหลายความหมายมากๆเลยนะ take แปลความหมายแรกแปลว่าหยิบค่ะ จับค่ะ ฉวยค่ะ เอาค่ะ <laughs> ใช้เวลา แล้วก็พาไป ท่องพร้อมกัน one two three take แปลว่าหยิบจับฉวยเอาใช้เวลาพาไป แต่เราขอติ้งต่างนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่า take มาคู่กับ place จะแปลว่าเกิดขึ้นนะ take คู่กับ place ปุ๊บแปลว่าเกิดขึ้น แต่ take เพียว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  take แปลว่าหยิบจับฉวยเอาใช้เวลาพาไป อ่ะ มาลองดูเลยนะอึ๊บข้อแรกค่ะเขาบอกว่า I don't often จุดจุดจุด tea ข้อนี้ประโยคปฏิเสธด้วย ฉันไม่อะไรบ่อยๆ เห็นไหมมี adverb of frequency มา นี่ไง อยู่หลัง verb ช่วยคือคำว่า don't แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น verb แท้ ฉันไม่อะไรกับ tea tea คือชา เพราะฉะนั้นได้ละ ฉันไม่ใช่คนที่ทำไมคะ ดื่มค่ะ เออ drink ไม่ใช่คนที่ดื่มชาบ่อยๆ แน่นอนหลัง do does นุ่นบอกไปแล้วต้องเป็น verb sing เพราะฉะนั้น verb sing ของเราคือช่องที่หนึ่งที่ไม่เติมอะไรเลย เพราะฉะนั้นตอบว่า drink เฉยๆค่ะ โอเคนะ ต่อมาข้อที่สามค่ะ เขาบอกว่า the swimming pool ก็คือสระว่ายน้ำกี่สระจ๊ะ กี่สระสระเดียวเปรียบเสมือนเป็น it เพราะฉะนั้น he she it verb ตามมาต้องมี s es นะ at nine thirty เก้าโมง every morning เลย นี่คือ keyword ทุกเช้าเลย เกิดขึ้นเป็นประจำสระว่ายน้ำต้องทำไม ก่อให้เกิดเชื่อมต่อ drink ใช้ไปแล้ว อาศัย เปิด หรือว่าหยิบจับฉวยเอาสระว่ายน้ำต้องเปิดค่ะ open ค่ะ แค่นี้ถูกยัง ถูกยัง ยังไม่ถูกใช่ไหม เพราะว่าเพราะว่า it ต้องมี s ข้างหลังค่ะ verb ตามมาต้องมี s เรียบร้อย ต่อมาครับ bad driving ดูคำว่า driving ก่อน พี่จ๋า driving อ่า verb เติม ing แปลว่ากำลังสิบ่แม่นบ่แม่น ถ้ามันจะกำลังอ่ะ มันต้องมี is am are อยู่ข้างหน้า แต่อันนี้นางมาคนเดียว เพราะฉะนั้นหนูจำไว้ โอเค um verb เติม ing สามารถมีศักดิ์มีศรีเท่ากับคำนามได้ คำนามได้ก็ต้องเป็น subject ได้ คำ verb เติม ing จะแปลว่าการหรือความ เพราะฉะนั้นข้อนี้ driving แปลว่าการอะไรแล้ว การขับรถ และการขับรถที่ทำไมด้วย bad การขับรถที่ไม่ดี การขับรถที่แย่ๆ ที่นั่นถือว่าเป็นเรื่องแค่ เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะ เป็นเรื่องเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันเปรียบเสมือนเป็น it นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะ he she it verb ตามมาต้องมี s โอเค เพราะฉะนั้น many แปลว่ามากมายเนาะ car accident accident แปลว่าอุบัติเหตุ อืม การขับรถที่ไม่ดีเนี่ย มันทำไมอุบัติเหตุทางรถยนต์มากมาย มันต้อง ต้อง ต้อง เชื่อมต่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อาศัย เปิดอ่ะ เปิดใช้ไปแล้ว หยิบจับฉวยเอา มันต้องก่อให้เกิดค่ะ cause ค่ะ อย่าลืมประธานเป็นคำว่า it cause ต้องเติม s ค่ะ causes many car accident นะ โอเค ก็จะมา อ่ะ cause เราใช้ไปแล้ว drink open speak นะข้อต่อมาเขาบอกว่า my parents พ่อแม่ของฉันนะ พ่อแม่ครอบผู้ปกครอง แสดงว่าเติม s แล้วหลายๆคนแล้วเนาะ จุดๆๆ in very small house ในบ้านหลังหลังเล็กมาก อันนี้ง่าย แล้วประธานเป็น they ประธานเป็น they ปุ๊บต้องงอ s es ข้างหลัง verb ปะบ่ต้องบ่ต้อง ทำไม บ้านหลังเล็กๆต้องอาศัยค่ะ แน่นอนว่า live ไม่ต้องมี s แล้วนะ เพราะว่าเป็น they และประธานเป็น they ต่อมาค่ะเขาบอกว่า the World Cup รู้จัก World Cup ไหม World Cup คือฟุตบอลโลกอะค่ะ ฟุตบอลโลกเนาะ มันจุดๆๆ every four years World Cup ก็คือกีฬาหนึ่งกีฬานะ เป็นเทศกาลกีฬาหนึ่งอันนะ เป็น it ปุ๊บ verb ตามมาอย่าลืมเติม s อินเน่อย่าเห็นอย่าคิดว่าไม่เห็นนะจ๊ะ place ตัวนี้นะจ๊ะ อะไรคู่กับ place แล้วแปลว่าเกิดขึ้นนะ ต้องคือคำว่า take ค่ะ ข้อนี้ต้องมาคู่กันค่ะ คือคำว่า take place ค่ะ ยังไม่ถูกค่ะพี่ take อย่าลืมเติม s เก่งมาก take place แปลว่าเกิดขึ้น กีฬาฟุตบอลโลกเนี่ย มันเกิดขึ้นทุกๆ สี่ ปีนั่นเองค่ะ every four year นี่ไง สี่ ปีก็ต้องเกิด มา มาให้นิดนึงนะ ให้นิดนึงนะ คำว่าเกิดขึ้นนะคะ เป็นเซตศัพท์สามตัวเนาะ คำแรกออกเสียงความพี่นุ่นนะ ออกเสียงว่า happen ได้ยินไหมฝรั่งถาม what happened เกิดอะไรขึ้น happen ต่อมา ตัวนี้ occur ค่ะ occur สุดท้ายวันนี้ที่เราเรียนกัน take place happen occur take place ทั้งหมดนี้แปลว่าเกิดขึ้นนะ happen occur take place เกิดขึ้น ข้อสุดท้ายแล้วจ้า The เจ้าพระยา River แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ พี่ทำไมต้องมี the เพราะว่ามันเป็นชื่อเฉพาะต้องมี the มีมีสิ่งเดียวบนโลกเนี้ย แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ มานี่ไงมี the อีกแล้ว Gulf of Thailand Gulf แปลว่าอ่าว มันทำไมกับอ่าวไทยลูกต้อง connect ค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยากี่สาย สายเดียวคือคำว่า it ใช่ปะ connect เป็นประธานเป็น it แล้ว connect ต้องเติม s เข้าไปค่ะ connect the Gulf of Thailand นี่เข้าใจไหมแบบนี้